สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้เสนอเรื่องปรับปรุงการศึกษาผู้พิการ การประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการครั้งที่ 3/2568 มีมติเห็นชอบให้จัดตั้งคณะอนุกรรมการพัฒนาและทบทวนกฎหมายด้านการศึกษาสำหรับคนพิการ โดยมีหน้าที่ในการทบทวนปรับปรุงและออกกฎหมายตามความเห็นจากการประเมินสัมฤทธิ์ผลเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ พ.ศ. 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติมหรือพรบ.การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการผ่านทางระบบออนไลน์และการรับฟังความคิดเห็นในรูปแบบคณะทำงานประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายเพื่อช่วยขับเคลื่อนการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการได้อย่างก้าวหน้าและสอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบัน โดยส่วนใหญ่เห็นควรปรับปรุงพรบ.การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ เพื่อทันสมัยและสอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปอาทิในส่วนนิยามและคำจำกัดความในบางมาตราให้มีความชัดเจนและการปรับปรุงองค์ประกอบของคณะกรรมการต่างๆให้สอดคล้องกับการแบ่งส่วนราชการในปัจจุบัน รวมทั้งทบทวนปรับปรุงและออกกฎหมายลำดับรองโดยเฉพาะการปรับปรุงกฎหมายให้มีฐานอำนาจในการจัดตั้งศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการและหน่วยบริการการศึกษาสำหรับคนพิการประจำอำเภอ ที่ประชุมอย่างรับทราบสถานะการเงินและการบริหารกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการสิ้นสุดเดือนกันยายน 2568 ว่ามียอดเงินคงเหลือประมาณ 15 ล้านบาทพร้อมเห็นชอบแผนการใช้จ่ายเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ในวงเงินดังกล่าวแบ่งเป็นแผนใช้จ่ายงบดำเนินงาน 9.4 ล้านบาทเพื่อใช้จ่ายในการดำเนินงานติดตามและประเมินผลโครงการของกองทุนและแผนใช้จ่ายงบบุคลากรเพื่อเป็นเงินเดือนและเงินสมทบประกันสังคมจำนวน 5.6 ล้านบาท นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการและคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานยังร่วมกันผลักดันเรื่องการเรียนร่วมระหว่างเด็กปกติกับเด็กพิการโดยให้คัดเลือกโรงเรียนที่มีความพร้อมในการเปิดห้องเรียนร่วมระหว่างเด็กปกติและเด็กพิการเพื่อส่งเสริมศักยภาพด้านการศึกษาให้แก่เด็กพิการและสร้างความคุ้นเคยในการอยู่ร่วมกันระหว่างเด็กนักเรียนทุกคนรวมทั้งให้ขับเคลื่อนการบูรณาการความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนและช่วยเหลือด้านงบประมาณกองทุนทรัพยากรสื่อการเรียนการสอนและบุคลากรเพื่อส่งเสริมให้การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการมีความครอบคลุมและเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในทุกพื้นที่ ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ bangkokbiznews.com